ให้ดูองค์จริง
ครับ
องค์จริง อันนี้คือไม้สัก
ครับ
องค์จริงนะ
อ่าฮะ
อันนี้คือไม้สักข้างหลังก็จะเป็นปกโพ
ครับ
แล้วก็มีพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ครับ
ตัวนี้จะเป็นปางชนะมาร
อืม
และด้านหลังก็แก้วชิงดวง
ครับ
ยันพลิกชีวิตของแต่ละคน
ครับ
ใครยังไม่เคยใช้ยันแก้วชิงดวงก็ให้ภาวนาหาคาถาใน ลองดูก่อนภาวนาดูก่อน
ครับ
ให้ภาวนาดูก่อน หรือใครยังไม่เชื่อให้มาถามคนที่มีประสบการณ์ที่มาที่วัดเนี่ย
อืม
มีประสบการณ์แต่ละบุคคลเขาเอาไปใช้แล้วได้ผลเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหน อย่าเพิ่ง เชื่อหรืออย่าเพิ่งศรัทธา
อืม
ก็อย่าหรือว่าอย่าเพิ่ง ฟังก่อน
อืมอ่า
มาดูมาหาประสบการณ์ก่อนเป็นยังไงยังไง
ครับ อืม
อย่าเพิ่งลงทุน
ครับ
อย่าเพิ่งลงทุน
อ่า
แล้วเนี่ยเราก็ตัวเนี้ยเราเอาแฝนเราเลี่ยมเสร็จก่อนนะเลี่ยมใส่กรอบเสร็จก็แฝนหน้าบ้าน
ครับ
เมื่อแฝนหน้าบ้านเสร็จตัวเนี้ยมันจะส่งผลเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ชื่อเสียง
ครับ
ถ้าอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ถ้าอยู่ที่ร้านก็จะหนุนเรื่องร้าน
อืม
ร้านค้าก็จะมีคนเข้ามา
อืม
ร้านนี้อันมีสง่าราศี
อืม
คนมองก็จะมีสง่าราศีด้วยร้านตัวนี้ ไม่มองไม่ทึบไม่อับไม่อะไรเงี้ยมันจะดูสว่างด้วยสั
ครับ ครับ
กทอง
อืม
ตัวนี้ก็คือไม้สัก อันนี้จะเป็นพิมพ์จริงนะ
ครับ
พิมพ์จริงที่ออกให้ดู
อ่า
ออกให้ดู
ครับด้านหลังเป็น
เป็นยันแก้วชิงดวง
ยันยันแก้วชิงดวง
ยันประจำตัว
ครับนะ
ยันแก้วชิงดวง
ฮะอืม ฮะยันแก้วชิงดวง
ใช่
แล้วก็มี
และ
ด้านหน้าเป็นพระสมเด็จ
สมเด็จ
อ่า
ประทับรัตนบัลลังก์
อือฮึ
แล้วก็มีพระแม่ธรณี
พระแม่ทำไมต้องเป็นพระแม่ธรณีฮะ
พระแม่ธรณีเนี่ยเปรียบเหมือนสักขีพยานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนท่านจะตรัสรู้และมีพญามาร
ครับ
มาเพื่อจะยึดรัตนบัลลังก์อันนี้ของท่าน
อืม อือฮึ
แต่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเรานั่งมาก่อนแล้วรัตนบัลลังก์นี้เป็นของท่านแต
ครับ อืม่
ถ้าพญามารก็ถามว่าท่านมีใครเป็นสักขีพยาน
อืม
ท่านก็ เอามือลงที่ตักท่าน
อืม
แล้วก็มีน้ำออก แล้วก็พระแม่ธรณีก็ขึ้นออกมาจาก
อืม
ผืนแผ่น พระธรณี
อืม
เรานี้เป็นสักขีพยานแด่องค์สมณะโคดม
อืม
ก็ถามว่ารู้ได้ไงว่าพระองค์นี้มีบุญบารมี ท่านก็ได้เอาน้ำที่บีบมวยผมออกมาเนี่ย ให้ดูว่านี่กี่แสนกี่กับกี่ล้านกันที่องค์สมเด็จพระสมณะโคดมได้บำเพ็ญพจน์ออกมา นี่คือน้ำที่ลงพื้น เขาถึงมีธรรมเนียมในการกรวดน้ำเขาถึงมีธรรมเนียมในการทำไมถึงให้กรวดน้ำ
ครับ อืม
เพราะว่ากรวดน้ำเอาน้ำเนี่ยกรวดฝากไว้เป็นแม่ธรณี
ครับ อืม
เมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีสักขีพยานคือพระแม่ธรณีและน้ำที่เรากรวดออกไป
ครับ ครับ
หลายคนหลายท่านยังบอกว่าเดี๋ยวกรวดแห้งก็ได้กรวดแห้งก็ได้ แต่ว่าถ้าเราตายไปแล้วเกิดเขาถามในจุดนี้อ่ะ
อืม
เราจะเอาตัวไหนมาเป็นข้อยืนยันเราไม่ได้ มีสักขีพยาน
ครับ
เขาถึงบอกว่าเวลากรวดน้ำก็ขอเอาพระแม่พระธรณีมาเป็นสักขีพยานในการน้ำในการส่งน้ำนั้น
ครับ
ในการส่งน้ำนั้น และส่วนนี้จะเป็นไม้ขนุนไม้ขนุนก็จะไว้กลางบ้าน
อืม ครับ
ไว้กลางบ้านตัวนี้ก็จะไว้เรื่องการหนุ
อืม
นชีวิตหนุนฐานะหนุนการงานการเงินเราร้ายก็เหมือนกัน ให้ไว้กลางบ้านนี่ก็จะเป็นไม้ขนุน
อืม ครับ
และต่อไปก็จะเป็นไม้พยุงไม้พยุงนี่ก็ไว้หลังบ้านก็เลี่ยมเสร็จก็ไว้หลังบ้าน
ครับ
ก็ไว้เหมือนกันไว้ร้านไว้ร้านไว้รถไว้ร้าน
อืม
ไว้บ้านก็เหมือนกันจะพยุงฐานะ แล้วก็จะเป็นเนื้อไม้รวม
ครับ
เนื้อไม้รวมก็รวม3เนื้อแต่รวม3เนื้อนี่ก็ ทำขึ้นมาว่าให้รวม3เนื้อแต่ถ้าเราเน้นให้พุทธคุณโดยตรงตัวเลยให้ใช้เป็นเนื้อแยก
ครับ
เนื้อแยกมันจะเห็นผลได้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าเนื้อรวมเนี่ยมันก็เหมือนเรา เหมือนเงินการแกงสำรวมอะ
ครับ
อะไรก็รวมหมดอะ
อืมฮึ
ในการอาราธนามันก็จะช้านิดนึงมันจะไม่ตรงตัวของมัน
ครับ ครับ
มันจะไม่ตรงตัวของมันอันนี้ที่เราจะทำก็คือสี่เนื้อหลักก่อนแล้วก็จะมีเนื้อนำฤกษ์ที่จะต้องไปกด
อืม
เนื้อนำฤกษ์ก็จะน่าจะออกดำๆ
อืม
สีใบลาน
อืม
เพื่อปิดทองฝังตะกรุด เรา
นำฤกษ์กี่องค์ฮะ
นำฤกษ์108 องค์
อืม อืม
108 องค์
ครับ
ตอนนี้ยอดก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว
ครับ
ยอดไม่เท่าไหร่ตอนนี้ยังมีโอกาสให้จองก็น่าจะแค่วันที่10ก็จะปิดจอง
อืม ครับ
ปิด10นี้จะปิดจองยอดแล้ว
วันที่10ก็เป็นวันกด
กดนำฤกษ์
นำฤกษ์แล้วก็ปิดจอง
ปิดจองในช่วงเย็นก็ปิดจองแล้ว
ครับ ครับ
ในการจอง
อืม
ปิดจองปิด ในการพอเราปิดจองปุ๊บเราก็จะทำพระต่อไป
อือฮึ
ดำเนินการทำพระเมื่อเสร็จแล้วเสร็จก็ เอามาทิ้งเสก ก่อนล่วงหน้างาน
อืม
เพื่อเราการทำอธิษฐานจิตก่อน
ครับ
อธิษฐานจิตก่อนแล้วส่วนมวลสารอีกอย่างก็คือนี่จะเป็นมวลสารรวมแล้ว ตัวนี้จะเป็นมวลสารรวมที่เรา
อืม ครับ
รวมทุกอย่างแล้วที่เราอธิบายมาเนี่ย
อืม ครับ
แม้จะเป็นผงใบตองใบสีผงหญ้าคาผงไม้สักผงไม้สักที่เราลงอักขระเลขยันผงไม้นะคือรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว
ครับ
เหลือแต่ทำการพีพวกนี้
อืม
เอามารวมใส่กับตัวนี้
ครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะที่เอามาให้ดูเฉยๆแต่ว่า
ครับ
ไม้ที่เราทำนะทำมาเป็นถังใหญ่
อืม
เพราะว่าผมทำแล้วทำพีมาเป็นถังใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทำมาเพื่อเอาไว้ทำในพระในมวลสารอื่นๆอีกต่อไป
อืม
เพราะหลังจากมวลสารพระสมเด็จตัวนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำพิมพ์พระอะไรเราก็จะมีมวลสารที่เรารวบรวมไว้แล้ว ในการทำ
ครับ อืม
ของพระสมเด็จ
ครับ
แต่ให้ญาติโยมบอกว่าเราก็บอกว่าให้ ถ้ามีกำลังก็เช่าเก็บไว้เพราะว่าวันข้างหน้าสามารถ
ครับ
ช่วยเราได้
อืม
วันข้างหน้าสามารถช่วยเราได้ในฐานะในเศรษฐกิจแบบเนี้ย
ครับ อืม
ในฐานะเศรษฐกิจแบบเนี้ยเอาไว้ใช้มันสามารถพยุงเราได้ พยุงได้หนุนเราได้ให้เรามียศถาบรรดาศักดิ์เมื่อช่วงนี้มีคนมาปรึกษาเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์
ครับ อืม
ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศมากในช่วงนี้
ครับครับ
ผมก็จะจานส่วนมากจะไม่ทำพระ จะไม่ได้ทำพระเป็นพระก็จะจานเป็นตะกรุด
อืม
เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นให้ไปใช้
ครับ
พร้อมกับอาบน้ำมนต์ให้ไปตัวนี้ก็คนก็ไปเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบผ่านอะไรผ่านแต่วันนี้เราก็จะเปลี่ยนจากการทำตะกรุดเพราะว่าหนึ่งด้วยสายตาเราและด้วยงานเรามันทำตะกรุดได้น้อยลง
อืม อืม ครับ
ก็เลยมาทำเป็นพระสมเด็จ
อืม
ด้วยการเอาพีเอามวลสารตามครูบาอาจารย์บอกเอามาทำ
ครับ
มาลงในแผ่นของไม้สักมั่งแผ่นของไม้ไผ่ไม้นี้ตำราแบบนี้ลงนี้ตำราแบบนี้ลงนี้
ครับ
เพื่อเอามาทำเป็นมวลสารให้คนเอาไปใช้ในเรื่องตำแหน่งในเรื่องการพยุงฐานะในการอุดหนุนจุนเจือมันเลยอยู่ในนั้นครบ
อืม
วันนี้คุณอยากได้ปีนี้คุณอยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการ อะไรเราก็อธิษฐานกับพระสมเด็จไม้สักใช้ทั้งปีเลย
ครับ ครับ
ใช้ทั้งปี
อืม ฮะ
วันนี้เราต้องการเพื่อให้มีคนอุดหนุนจุนเจือให้มีคนต้องการพกไม้ขนุนไว้
อืม
ถ้าวันนี้เดือนนี้เราต้องการให้มีคนออกพยุงเราเพื่อฐานะการเงินเราไม่ดีให้พยุงเรา ก็พกไม้พยุงไว้
ครับ
และภาวนาคาถาที่เราได้ไป
อืม
เป็นหลักแล้วมันจะเกิดผล
อืม อืม
เพราะว่าการทำเราต้องใช้ละจิตละเอียดอ่อนในการทำออกไปแล้วต้องให้ดีทำออกไปแล้วไม่ใช่ว่าได้แค่ราคาคุย
อืม อืม อืม
ทำไม่ใช่ว่าแค่ราคาคุย
เพราะถ้าฟังจากอาจารย์เนี่ยนะครับไอ้พระสมเด็จที่พระอาจารย์บอกเนี่ย อาจจะไม่ต้องห้อยที่คอ
ครับ
เอาไปวาง ไว้
ประโยชน์ได้ประโยชน์ก็คือแฝนบ้าน
อืม
เราไม่จำเป็นจะต้องติดตัวเราก็ได้
ครับ
เราเอาไปติดบ้านเราได้ ติดร้านค้าเราได้
อืม อ๋อฮะ
มันสามารถได้ถึง3อย่าง
ครับ อืม
ชุดเนี้ยเราสามารถสมมติว่าชุดเนี้ยเราสามารถเช่าไปแล้วใช่ไหม
ครับ
เราสามารถ เช่ายกชุดไปเลย
อืม
ชุดหนึ่ง
ครับ
เราใช้องค์รวม
ครับ
อีกสามองค์ตัวนี้
อือฮึ
ติดหน้าบ้าน
อ๋อฮะ
ติดกลางบ้าน
ครับ
ติดหลังบ้าน
อ๋อ ฮะฮะอืม
ใช่ไหม
อืมเพราะเป็นเรื่องของความเป็นมงคลอยู่แล้วเพราะว่าเป็นไม้มงคล
เป็นมงคลอยู่ในบ้านเป็นไม้มงคลอยู่ในบ้าน
ครับอืม
แล้วก็เป็นการเป็นตำราโบราณเป็นศาสตร์โบราณในการ
อืม
หนุนบ้าน
อืม ครับ
หนุนบ้านเพราะว่าจะให้เอาไม้มาทำโดยตรงมันหายลำบาก
อืม ครับ
เพราะไม้เอา มาทำเป็นแผ่นเนี่ย
อืม
ต้นทุนผู้คุยกันเรื่องต้นทุนมันแพงมากกว่า
อืม
มันแพงมากกว่าเป็นพระสมเด็จ
ครับ
อย่างพระสมเด็จนี่ออกให้บูชาองค์ละเท่าไหร่ 200 200เราจอง200เนี่ย
ครับ
กับเราทำเป็นแผ่นกระดานประมาณเนี้ย
ครับ
เราจะต้อง ตีค่ามูลค่าแผ่นกระดานแผ่นนี้แผ่นละ1,000นะ
อืม
เท่ากับโยมจะต้องเสีย 3,000
ครับ อืม
3,000 เอามาติดบ้าน
อืม
เอามาติดบ้าน
ครับ
แล้วห้อยคอก็ไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นพระสมเด็จเนี่ย วันนี้อยากจะห้อยไม้พยุงไว้
อืม
ให้คนนั้นก็ไปแกะเอาไว้ก็ไปเอาที่ตีตะปูไว้เอาไปถอดออก
ครับ
เอามาติดตัวได้
อืม
วันนี้จะต้องการให้มันติดตัวมันติดตัวได้นี่คือผมมองเห็นถึงประโยชน์ตัวนี้
ครับ อืม
ถ้าไม่งั้นเราจะเสียแค่เที่ยวเดียว
อืม
เอาไปหนุนร้านค้าเที่ยวเดียวก็เอาไปแปะไว้มันก็จะจบแล้ว
อืม อืม
ไม่ไปมันจะไม่อะไรเราก็เอาตัวเราก็เอามาประยุกต์ในการทำเป็นพระปกโพ
ครับ ครับ
แล้วก็หนุนดวงคนด้วยแก้ปีชงแก้ได้หลายอย่าง
อันนี้
ในการทำ
อันนี้มีสี่องค์ใช่ไหมฮะเป็นชุดเห็นเขาถามว่ามีเป็นชุด ชุดหรือเปล่า
เป็นชุดก็ชุดนำเลิก
อืม
ชุดนำเลิกชุดนำเลิกก็จะมีองค์นำเลิกหนึ่งองค์
ครับ
แล้วก็จะมีไม้สักไม้พยุงไม้ขนุน
อืม ครับ
นี่คือชุดนำเลิก
อ๋อ ชุดนำเลิกก็เท่ากับสี่องค์
สี่องค์
อ๋อครับ
ชุดนำเลิก
ครับ
หรือถ้าคนไม่ต้องการชุดนำเลิก
ครับ
ก็จะเป็นสี่องค์นี้ในการบูชาก็จะเป็นไม้รวมสามเนื้อ
ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นไม้ พยุงขนุน
อืม
พยุงขนุนไม้สัก
ครับ
ตัวนี้
อืม
แล้วแต่บุคคล
ครับ
ต้องแล้วแต่บุคคลว่าบุคคลนั้นจะต้องการ
อืม อืม
มวลสารแบบไหน
ครับ
มวลสารหรือว่าความเป็นมงคลแบบไหนก
อืม็
ต้องพิจารณาดู
ครับ
พิจารณาอันนี้เป็นตัวอย่างแต่ของจริงของ องค์นั่นจะฝังตะกรุด
ครับ
ฝังตะกรุดปิดทอง
เรามีโค้ดมีเลข
องค์ มีโค้ดมีหมายเลขหมด
อ่า
ทุกอย่างแต่
ครับ
ข้อเสียของพระ เราต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ
อือฮึ
ว่าพระจะได้ไม่มาตำหนิกันว่าพระออกมาไม่สวยเพราะพระเป็นเนื้อไม้
ครับ อืม
มันอาจจะมีการย่น
อืม
ย่นยุบตัวแห้ง
ครับครับ
พอมันแห้งเนี่ย มันจะแตกต่างกันโยมดูนะ
ครับ
มันจะความแตกต่างของเนื้อไม้สัก
อืม
กับเนื้อไม้พยุงมันจะแตกต่างกัน
ครับ
มันจะหดตัวออก
อืม
มันจะหดตัว
ครับ
และใบหน้ามันอาจจะไม่ชัดเพราะเนื้อไม้
อืม
เพราะมันเป็นเนื้อไม้แต่ถ้าอยากให้สวยมันต้องเป็นเนื้อผงเหมือนคุณแผนที่ทำนั่นจะเป็นเนื้อผง
ครับ อืม ครับ
เมื่อมันเป็นเนื้อผงมันจะไม่ได้ตามตำราเรา
อ๋อเราพยายามจะทำให้ตรงตามตำราแต่ว่าก็มวลสารส่วนใหญ่เป็นไม้แต่ก็มีมวลสารอย่างอื่นปะปนอยู่
ใช่ใช่ ใช่มัน ใช่มันก็เป็นผงส่วนน้อยอ่ะคือผงส่วนน้อยแต่ส่วนมากมันจะเป็นผงก็คือไม้
นะฮะ ครับอืม อืมฮึ
ใบไม้
ครับ
มันเมื่อมวลสารก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ย มันก็จะมีถามว่าสวยไหม
อืม อืม
ช่างส่งมาก็ ถามว่าอาจารย์ จะปรับเปลี่ยนหรือจะให้มันยังไงผมบอกว่าเนี่ยแหละธรรมชาติสวย
ธรรมชาตินะพระอาจารย์อยากจะเน้นให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า
สวย ใช่ใช่
อืม
ถ้าไม่งั้นผมก็ทำเป็นเนื้อ
อืม
ผงนะสิครับเพื่อให้ความสวยมันขึ้น
ครับ ครับอืม
รายละเอียดมันขึ้นถ้าได้ความสวยรายละเอียดจะขึ้นสวยกว่านี้
อืม
ใช่ไหมถ้าเป็นแบบว่าพระผงเนื้อผงอะนะ
ครับ ครับ
รายละเอียดจะขึ้นสวยกว่านี้
อืม
แต่เนี่ยมันเป็นหน่อยถามว่ามันสวยไหมมันสวยเป็นระบบคลาสสิก
อืมอืม
คลาสสิกวันข้างหน้ากล้าการันตีว่าคนตามหาแน่นอน
ครับ อืมฮะฮะเพราะในปัจจุบันนี่เห็นลูกศิษย์ลูกหาก็ถามแล้วก็มีชาวต่างประเทศด้วย
ครับ
อ่า
เพราะตอนนี้มัน
อืม
ต่างประเทศเข้ามาแล้วก็ลูกศิษย์เก่าๆที่ว่าต้องการ
ครับ ครับ
แล้วบางทีมันหาไม่ได้โยม
ครับ
ด้วยจำนวนสร้างแล้วก็ โยมที่เอาไปใช้
อืม
โยมที่เอาไปใช้แล้วเขาไม่ขายอ่ะ
ครับ
พอเขาไม่ขายเขาใช้จริงๆอ่ะ
อืม
เราก็จะไปบังคับเขามายังไงอ่ะ
ครับ
แล้วเนี่ยมันก็คือเป็นมวลสารที่หายาก
อืม
ที่หายาก
ครับ
ผมก็เลย เอาเท่าที่เรา เท่าได้และส่วนที่ว่าจะทำการปลุกเสกก็คือเราจองวันนี้รับพระวันที่9
อืม ครับ9 เดือน
ใคร 9พฤศจิกา
พฤศจิกาเลยนะ
ใช่พฤศจิกา
อ่าฮะ
ต้องถามว่าถ้ามาวันนั้นก็คือรับได้เลยแต่ถ้าไม่ได้มาร่วมงานต้องประมาณวันหรือ2วัน
ครับ อืม
สายบุญคณะบุญถึงจะจัดส่งให้
ครับ
การพุทธาภิเษกในวันนั้นก็จะมีการไหว้ครูครอบครู
โอ้ไหว้ครูครอบครูด้วย
ใช่ในช่วงเช้าก็มีพระเจริญพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทำบุญให้ครูบาอาจารย์อดีตเจ้าวัดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด
อ่าฮะ ครับ เห็นว่าพระอาจารย์จะจัดใหญ่
ก็ถือว่าใหญ่สมควรประมาณหนึ่งนะ
อ่าฮะ
เราก็ไม่รู้ว่า นะเราก็คิดว่ามันใหญ่
เพราะปกติว่าวัดเราก็ไม่ได้ทำงานใหญ่มา
นะก็ถามว่าเมื่อมีใหญ่ก็มีเมื่อเสกพระขุนแผน
อ่าฮะ
เสกพระขุนแผนรุ่นหนึ่งนะ
อืม อ่าฮะ
ที่ทำใหญ่หน่อยอันนั้นคนเยอะหน่อยแล้วก็
ครับ ครับ
มาเสกวันนี้ก็พอประมาณเพราะว่าเราไม่ได้เข้าศาลาใหญ่
ครับ
เพราะพระเราจำนวนน้อยก็เลยเสกในห้องเรา
ครับ
เสกในห้องเราไปคือเราก็แต่ว่าคนก็เห็นว่าเยอะนะ
ครับ
เห็นเยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกทีก็น่าจะเป็นกฐินเมื่อกฐินตอนนั้นมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็จะไปเน้นใหญ่ก็คือตอนเช้าเนี่ยเราจะทำการ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทำบุญอุทิศแด่ครูบาอาจารย์และอดีตสมภารเจ้าวัดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็ทำการบวงสรวงบอกกล่าวครูบาอาจารย์
อืม
พอหลังจากนั้นเสร็จ ก็จะทำการพิธี ไหว้ครูครอบครู
ครับ
ก็มีการเจิมมีการไหว้ครูครอบครู
ครับ
ตาม ประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติและก็ทำการ แจกเพราะวันนั้นถือว่าเป็นวัน
อืม
ครบรอบ ทำบุญอายุเราด้วยแล้วก็ทำบุญวันอายุเราด้วยเลยเป็นวันเกิดเรา
อ๋อ